สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โง่บวกเลว บก.ลายจุดด่ายับ ประยุทธ์ผ่านมาหนึ่งปี เพิ่งรู้วัคซีนมีไม่เพียงพอ หลังจากที่นายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า หรือ ศบค ยอมรับภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าประชุม ศบค ชุดเล็ก พร้อมตัวแทนโรงพยาบาลเอกชน เพื่อวางหลักการในการเปิดช่องให้เอกชนจัดหาวัคซีนทางเลือกมาฉีดให้กับประชาชน เพื่อแบ่งเบารัฐบาลว่าวัคซีนที่รัฐจัดตอนนี้เพียงพอสำหรับประชาชน สามสิบห้า ล้านคน หากต้องฉีดวัคซีนให้ประชาชน สี่สิบ ล้านคน เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ จะยังขาดประมาณ สิบ ล้านโดสนั้น ล่าสุด นายสมบัติบุญงามอนงค์ หรือบก.ลายจุด นักกิจกรรมทางการเมือง ได้โพสต์ข้อเขียนถึงกรณีดังกล่าว โดยระบุว่า มันเป็นคณิตศาสตร์ระดับประถมในการคำนวณว่าวัคซีนจะมีเท่าไหร่ และประชากรไทยมีเท่าไหร่ แล้วมันพอหรือเปล่า นี่ผ่านโควิดมาหนึ่งปีแล้ว เพิ่งมายอมรับว่าวัคซีนมีไม่เพียงพอ ความผิดพลาดนี้ไม่ได้เกิดจากประชาชน เพราะแม้แต่โรงพยาบาลเอกชน พยายามเสนอตัวที่จะนำเข้า ก็ถูกเตะตัดขามาตั้งแต่ต้น นี่จึงเป็นทั้งความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศและยังกีดกันกลไกที่จะช่วยนำเข้าวัคซีนด้วย เรียกว่าโง่บวกเลว และปล่อยให้ชีวิตคนไทย รวมถึงการกัดกินระบบเศรษฐกิจของชาติ จนฉิบหายเกินกว่าที่ควรจะเป็น ประเทศนี้ทำบาปอะไรหรือครับ ที่ได้ผู้บริหารประเทศแบบคุณประยุทธ์นี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ